เส้นทางที่ผมวิ่งอยู่นะครับก็ เป็นเส้นทางเลียบตะเข็บชายแดน ระหว่างแม่สอดไปแม่แม่ฮ่องสอน นะครับ ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ ไปก็คือจะมีเขตแดนแม่ แม่น้ำเมย แม่น้ำสารวินนะครับเป็นตัวเชื่อมขั้นระหว่างประเทศสองสองประเทศนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอท่าสองยาง นะครับถนนลักษณะถนนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับนะครับเป็นถนนเลนสวน ก็ค่อนข้างจะเรียบนะครับค่อนข้างจะเรียบนะครับ คือหลายๆหลายๆคนนะครับผมเข้าไปดูใน YouTube แล้วแล้วก็ในในเฟซนะคนที่อยากจะขี่รถมาเลียบเส้นทางตะเข็บชายแดน ก็ถามกันเยอะมากนะถามกันบ่อยนะครับว่าถนนเป็นยังไงอันตรายไหมหรืออะไรไหมผมบอกเลยนะครับไม่อันตรายนะครับถนนดีนะครับถนนดี แต่จะเหงาเหงาหน่อยนะครับก็คือถ้าจะมานะครับถ้ามาจากแม่สอด ก็ควรจะเติมน้ำมันให้เต็มถังเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำมันแทบจะไม่มีนะครับและเมื่อเมื่อเข้ามาสู่ ท่าสองยางนะครับนี่คุณจะตัด คุณเบื่อแล้วคุณจะตัดไปถนนเอเชียบอกเลยนะครับไม่มีทางตัดออกไปนะครับ นะครับคุณเอ่อเลือกได้สองอย่างนะครับก็คือจะวิ่งไปข้างหน้าต่อไปถึงแม่เสรียนแล้วก็ เข้าไปทางอมก๋อยหรือไปทางวันนั้นแล้วแล้วก็ไปถึงเชียงใหม่นะครับแล้วก็เข้าสู่เอเชียหรือคุณ วิ่งย้อนกลับไปนะครับหันหลังกลับไปแม่แม่สอดแล้วก็แม่สอดข้าม ข้ามภูเขาไปตากถนนแม่สอดตาก ได้แค่สองทางนะครับทางอื่นไม่มีนะครับ นะครับ ทางขวานะครับทางขวาของมือผมนะครับน่า เมื่อ ถ้าคุณจะไม่มีถนนตัดออกไปนะครับจะมีแค่ถนนไปเข้าไปหมู่บ้านเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ นะครับ นอกนั้นก็จะเต็มไปด้วยป่านะครับเป็นด้วยภูเขาและป่านะครับของวน อุทยานนะครับ ดังนั้นนะครับคือพี่น้องนะครับถ้าจะมาเที่ยวโดยใช้เส้นทางตะเข็บชายแดนหรือเส้นทางหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ก็ โปรดวางแผนนะครับวางแผนตัวเองให้ดีๆหน่อยนะครับ ส่วนผมนะครับผมลำพังผมผมชอบนะชอบสายป่าสายพวกนี้ผจญภัยพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ผมก็จะไม่ขี่เร็วนะก็จะขี่ไปเรื่อยๆนะว่าผมว่าผมจะ เอ่อเก็บภาพสวยๆระหว่างทางที่มีนะครับเพื่อเอาไปให้ เพื่อนๆเราได้รับชมกันนะครับ โอเคนะครับ save save แบตไว้หน่อยครับ ว่าผมจะต้องเดินทางอีกไกล ไว้พบกันอีกนะครับ ขณะนี้ที่ผมยืนอยู่นะครับ ด้านหน้าของพวกเรานะครับก็คือ แม่น้ำเมย นะครับเราจะสังเกตว่าแม่น้ำเมยส่วนนี้จะเป็นแม่น้ำเมยที่ค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่เหมือนแม่น้ำเมยที่ตรง ท่าอาดแม่สอด นะครับตรงนั้นจะเหมือนเหมือน คูเมืองนะมันเล็กๆนะครับตรงนี้นี่นี่ค่อนข้างกว้าง ฝั่งนู้นนะครับฝั่งตรงข้ามก็คือ ประเทศเมียนมานะครับ หรือรัฐกะเหรี่ยงนั่นเองครับ แถวนี้ก็จะเป็นที่ตั้งของรัฐกะเหรี่ยงทั้งหมดนะครับ นะครับถ้าเราเคยดู YouTube ของ ไมเมสวนนะครับก็ เขาก็จะอยู่แถวนี้แหละครับนะครับนี่คือบ้านเขา
เออใช่
นะครับไปครับ เดี๋ยวผมจะพาพวกเราไปเที่ยวต่อนะครับ เอ่อระหว่างทางที่เราเดินทางนะครับก็ ถ้ามีตรงส่วนไหนที่ เป็นที่น่าสนใจนะครับผมก็จะหยุดรถแล้วก็จะ เก็บภาพสวยๆเก็บคลิปวิดีโอเล็กสั้นๆเล็กๆนะครับมาฝากพวกเรานะครับมาให้พวกเราดูนะครับ จุดนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะที่ผมสามารถแวะรถได้นะครับผมก็เลยแวะมานะครับเพื่อมาเก็บภาพสวยๆให้พวกเราโอเคนะครับ